ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่อง อ่า ธรรมะคือ เนกขัมมานิสังสะ ว่าด้วยอานิสงส์ของการ ไม่ติดในกามต่อจาก อาทีนวกถาคือโทษของกาม นะ ซึ่งวันนี้อาตมาก็ได้เลือกเอา รัชสูตรนะอยู่ในพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกายสคาถวรรค เล่มหนึ่ง ภาคสอง หน้าที่ห้าสิบสองถ้าลำดับเล่มก็ เล่มที่ยี่สิบห้านะ อันนี้ ว่าด้วย มารเชิญให้เสวยราชสมบัติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมได้ลองติดตามรับฟังดูว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ ไม่ทรงติด ในกามอย่างไรแล้วก็พระองค์ทรงประพฤติ เป็นผู้ที่ ออกจากกามไม่ยินดีในกามอย่างไร ข้อความก็มีเริ่มต้นว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกระท่อมอันตั้งอยู่ในป่า ในประเทศหิมวันแคว้นโกศล ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับพักผ่อนอยู่ในที่ลับ ได้ทรง ปริวิตกว่า เราจะสามารถเสวยราชสมบัติโดยธรรมโดยที่ไม่เบียดเบียนเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำผู้อื่นให้เสื่อมเองไม่ใช้ให้เขาทำผู้อื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าหมองเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศกได้หรือไม่ อืมอันนี้พระองค์ก็ทรง ดำรินะที่จริงตรงนี้ในอรรถกถาท่านได้ขยาย ข้อความไว้ว่า ทำไมพระองค์จึงทรงดำริ ว่าจะ ครองราชสมบัตินะเพราะว่าท่านบอกว่าในยุคนั้น พระราชาโดยส่วนมากปกครองราชสมบัติ ไม่อาศัยธรรมคือไม่ประพฤติธรรม ปกครอง ราชสมบัติมีการเบียดเบียนประสงค์นิกรมีการลงโทษ ประสงค์นิกรหรือนักโทษด้วยกรรมกรต่างๆนะทำให้ประสงค์นิกรได้รับความทุกข์ ได้รับความเจ็บปวดนะ เรียกว่าได้รับความเศร้าโศก ได้รับความเสื่อมอะไรเป็นต้นเหล่านี้ เมื่อพระองค์ทรง ทรงเห็น นะทรงเห็น ทรงรู้ด้วยพระญาณของพระองค์ว่าพระราชา ทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ ปกครอง ไม่ปกครองโดยธรรมเนี่ยมีการเบียดเบียนพระสงฆ์นิกรพระองค์ก็ทรงดำริว่า พระองค์สามารถที่จะ กลับ ไปเสวยราชสมบัติโดยธรรมหรือไม่นะโดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนพระสงฆ์นิกรให้ได้รับความเสื่อม ให้ได้รับความเศร้าโศกเนี่ย พระองค์ก็ทรงดำริอย่างนี้ เพราะทรงอาศัยกรุณา หมู่ เวนยสัตว์ทั้งหลาย ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปทราบความปริวิตกแห่งพระหฤทัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยจิตแล้ว เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงเสวยราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียนเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเองไม่ใช้ให้เขาทำคนอื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเอง ไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศก มานี่ก็ เรียกว่าจ้องที่จะมาจับผิด หรือว่าให้ร้ายพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ อันนี้พอพระองค์ทรงดำริว่าจะปกครองราชสมบัติเนี่ย มารผู้มีบาป ก็เข้ามาทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยนะอยากจะให้พระองค์เนี่ยกลับไปครองราชสมบัติดีกว่าไม่ต้องมาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ต้องมาสั่งสอนผู้คน ให้พ้นจากทุกข์หรอกอันนี้เป็นความคิดของมารโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีบาปท่านเห็นอะไรของเราทำไมจึงได้พูดกับเราอย่างนี้ว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงเสวยราชสมบัติเถิดพระเจ้าข้า ขอพระสุคตจงเสวยราชสมบัติโดยธรรม โดยที่ไม่เบียดเบียนเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเองไม่ใช้ให้ เขาทำผู้อื่นให้เสื่อม ไม่เศร้าโศกเองไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าโศก ที่จริงพระองค์ก็ทรงรู้แล้วล่ะนะแต่ว่าพระองค์ทรง ตรัสถามไปเพื่อให้มารยืนยันความเห็นยืนยันทิฏฐิเจตนารมณ์ของตัวเอง ในเหตุผลที่มาทูลพระองค์ให้กลับ ไปเสวยราชสมบัติเนี่ย นะ มารก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้าอิทธิบาททั้งสี่ พระองค์ทรงบำเพ็ญ ให้เจริญกระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นวัตถุที่ตั้งกระทำไม่หยุด สั่งสม ปรารภด้วยดีแล้วพระเจ้าข้า ก็เมื่อพระองค์ ทรงประสงค์ ทรงอธิษฐานภูเขาหลวงชื่อหิมพานต์ให้เป็นทองคำล้วนภูเขานั้น ก็พึงเป็นทองคำล้วนอ๋ออันนี้ก็เป็นเหตุผล เป็นเหตุผลของมาร ที่ ตรัสสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ทรงบำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่คือฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยเรียกว่าธรรมะคุณเครื่องแห่งความสำเร็จเนี่ย ด้วยอิทธิบาทสี่ที่พระองค์ทรงสั่งสมอบรมปรารภดีแล้วเนี่ยสามารถที่จะอธิษฐานภูเขาหิมพานต์ให้เป็นทองคำได้ เมื่อสามารถที่จะใช้อิทธิฤทธิ์อธิษฐานภูเขาใหญ่ ให้เป็นทองคำเนี่ย จะเนรมิต ทรัพย์สมบัติอะไรก็ได้เพื่อเอามาแจกจ่ายประสงค์นิกร บริหารบ้านเมือง เรียกว่าปกครองราชสมบัติโดยธรรมได้โดยอาศัยอิทธิฤทธิ์ ที่พระองค์ทรงมีเนี่ย ก็ ประสงค์นิกร ก็จะ เรียกว่า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุก โดยอาศัย อิทธิบาทสี่นี่แหละนะ มารจึงได้ทูลอย่างนั้นนะ ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกระมาร ด้วยพระคาถาว่า ภูเขาทองคำล้วนมีสีสุกปลั่ง ถึงสองเท่า ก็ยังไม่พอแก่บุคคลหนึ่ง บุคคลทราบดังนี้แล้ว พึงประพฤติสงบ ผู้ใดได้เห็นทุกข์มีกามเป็นเหตุแล้วไฉนผู้นั้นจะพึงน้อมใจไปในกามเล่า บุคคลทราบอุปธิ ว่าเป็นเครื่องข้อง ในโลกแล้วพึงศึกษาเพื่อกำจัด อุปธินั้นเสีย อืมอันนี้พระองค์ก็ได้ทรงตรัส นะเรียกว่าสวนทางกับ ความคิดของมารเลยโยมนะ เพราะว่ามารเนี่ย คิดว่าการเนรมิต ภูเขาให้เป็นทองคำเนี่ย สามารถที่จะ ทำให้ประสงค์นิกรหรือมหาชนได้รับความสุขความร่มเย็น เพราะทรัพย์สมบัติได้แต่พระองค์ก็ทรงรู้นะว่าแม้จะเนรมิต ภูเขาใหญ่ ให้เป็นทองคำสีสุกปลั่งเนี่ยถึงอย่างนั้น คือหมายว่า แม้จะเนรมิตภูเขา ใหญ่ถึงสองลูกให้เป็นทองคำได้เนี่ยคนคนหนึ่ง ที่บริโภคกาม โดยอาศัย วัตถุกามคือทรัพย์สมบัติเหล่านี้ก็ยังไม่พอนะโยมเพราะว่า ตัณหาของคนน่ะไม่พอหรอกนะจะเนรมิตให้คนคนหนึ่ง มีภูเขาทองคำถึงสองลูกเนี่ย คนคนนั้นก็คิดว่ายังไม่พอแก่ความต้องการเพราะว่า ตัณหาในความอยากในกามนั้นไม่รู้จักพอ ดังที่พระองค์ได้ทรงเคยตรัสเอาไว้ใน ครั้งหนึ่งว่านัตถิตัณหาสมานัตถีเนี่ย แม่น้ำเสมอด้วย ตัณหาไม่มี นะแม่น้ำยังเต็มได้นะ แต่ตัณหานั้น ไม่รู้จักเต็มนะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสกับมารว่าคนคนหนึ่งเนี่ย แม้จะเนรมิตภูเขาทองคำให้เขาเขาก็ยังไม่พอหรอกนะ บุคคลทราบ ความไม่รู้จักเต็ม ของตัณหา อย่างนี้แล้วเนี่ย เพราะว่า ภูเขาทองคำนะล้วนแต่เป็นกามอยู่ นะเห็นทุกโทษของการบริโภคกามนะ เมื่อเห็นโทษของกามแล้วนะฉะไหนจะพึงน้อมใจไปในกามเล่าคือพระองค์ เห็นโทษของกามอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย จะน้อม ไปบริโภคกาม ได้อย่างไรนะ บุคคลทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องอ่ะอุปธิก็คือกิเลสโยม กิเลสุปธิหรือว่า อ่ากามูปธิโยมอุปธิคือกามก็ดีอุปธิคือกิเลสก็ดีเนี่ย ล้วนแต่เป็นเครื่องข้องในโลก เป็นเครื่องข้องก็คือว่า ทำให้ไม่อิสระนะทำให้มีภาระ ที่จะต้องรับผิดชอบ ดุจ ดุจเรือได้หลายลำที่ต่อพ่วงกันนะนะโยมนะ เราเอาเรือหลายลำมาต่อพ่วงกันเนี่ย แล้วเราก็พาย ไปตามแม่น้ำเราจะเลี้ยวซ้ายก็ดีเลี้ยวขวาก็ดีกลับหน้า วกกลับก็ดีเนี่ยก็ย่อมเป็นภาระยุ่งยากไม่อิสระ กามทั้งหลายก็เหมือนกันนะโยมนะบุคคลที่มี กามเยอะ จะเป็นวัตถุกาม อะไรต่างๆก็ดีในโลกนี้เช่นภรรยาสามี ลูกหลานทรัพย์สมบัติการงานหน้าที่ทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแต่เรียกว่ากามทั้งนั้นโยมก็เหมือนกับว่า บุคคลที่มีกามเหล่านี้มากๆเนี่ยก็จะไม่อิสระ ในการ ประพฤติตน ให้เข้าสู่ครรลองของธรรมะ เหมือนกับเรือหลายลำที่ ผูกพ่วงกันโยมก็ไม่อิสระในการที่จะ พายไปตาม กระแสน้ำหรือแม่น้ำเนี่ย ท่านจึงบอกว่ากามเนี่ยมันเป็นเครื่องข้องในโลกโยม เครื่องข้องในโลกนี้ยังไม่พอนะกามมันยังเป็นเครื่องผูก ทำให้เหล่าสัตว์นั้น เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือโลกในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้บุคคล ทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้วเนี่ยพึงศึกษาเพื่อกำจัดอุปธินั้นเสียโยม อันนี้ก็เป็นพระดำรัสตรัสสรุปให้มารได้ฟังนะ ว่าเมื่อรู้ว่า อุปธิมันเป็นเครื่องคล้องเนี่ย ก็ควรที่จะศึกษา ศึกษาก็คือศึกษาในศีลในสมาธิในปัญญานั่นเองโยมคืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เป็นข้อปฏิบัติในการกำจัดอุปธิคือกิเลสหรือกำจัดอุปธิคือกามโยมจะได้ไม่ต้องติดในเครื่องข้องของโลกอีกต่อไปนะ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรู้จักเราพระสุคตทรงรู้จักเราดังนี้จึงได้หายไปในที่นั้นนั่นเอง จบรัชสูตรโยม เป็นอย่างไรโยมอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะที่อาตมา นำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังถึง อานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะที่เรียกว่า เนกขัมมานิสังสกถา กถาว่าด้วย การไม่ติดในกาม ซึ่งญาติโยมที่ได้ติดฟัง ติดตามรับฟังมาโดยตลอดก็คงจะพอรู้แล้วล่ะนะว่า เหตุผลที่อาตมาได้นำเรื่องเนกขัมมานิสังสะ มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะก็สืบเนื่องมาจาก ธรรมะในหมวดของอนุบุพพิกถาว่าด้วยการแสดงธรรมไปตามลำดับของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะที่พระองค์ทรงแสดงทานกถาศีลกถา สัคคกถาคือสวรรค์ ซึ่งเป็นอานิสงส์ ที่เกิดจากการให้ทานและก็เกิดจากการรักษาศีล เมื่อแสดงสัคคกถาจบแล้วพระองค์ก็จะทรงแสดง อาทีนวกถาโทษของกามแต่เป็นกามคุณของมนุษย์ก็ดีกามคุณอันเป็นทิพย์ ของเหล่าทวยเทพก็ดีล้วนแต่มีโทษ ทีนี้เมื่อพระองค์ทรงแสดงโทษของกามจบแล้ว พระองค์ก็จะได้ทรงแสดง เนกขัมมานิสังสกถาคืออานิสงส์ของการไม่ติดในกามนั่นเอง ซึ่งในช่วงนี้อาตมาก็กำลังบรรยายเรื่องของ เนกขัมมานิสังสกถาอานิสงส์ของการไม่ติดในกามต่อจาก อาทีนวกถา เรื่องนี้ก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแรกนะโยม ที่พระองค์ทรงประพฤติตนเป็นเยี่ยงอย่างให้แก่พุทธบริษัทว่า ความไม่ติดในกามนั้นมีความสุขอย่างไร อ่ะทีนี้ญาติโยมก็มาฟังอีกสูตรหนึ่งนะยังพอมีเวลาเหลือ อยู่ในเล่มเดียวกันโยมสังยุตตนิกายสคาถวรรค เล่มหนึ่งภาคสองหน้าที่ห้าสิบหก อยู่ในสัมภหุละสูตรโยม ว่าด้วยมารรบกวนภิกษุ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ที่นครศิลาวดีในแคว้นสักกะ ก็สมัยนั้นแลภิกษุ มากด้วยกันเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรใจตั้งมั่นอยู่ในที่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปเนรมิตเพศเป็นพราหมณ์หนุ่มมุ่นชฎาใหญ่ นุ่งหนังเสือ แก่หลังโกงหายใจเสียงดังคลืดคราด ถือไม้เท้าทำด้วยไม้มะเดื่อ เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นถึงที่อยู่ ครั้นแล้วจึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านบรรพชิตผู้เจริญทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นคนหนุ่มกระชุ่มกระชวยมีผมดำ ประกอบด้วยความหนุ่มแน่นยังอยู่ในปฐมวัยไม่เบื่อในกามารมณ์ทั้งหลาย ขอท่านจงบริโภคกามอันเป็นของมนุษย์อย่าละผลอันเห็นเองวิ่งไปสู่ผลชั่วคราวเลยโอ้โห อันนี้เทพบุตรมารโยม มานี้ไม่ทราบว่าญาติโยมพอนึกออกไหมว่ามีอยู่กี่มาร นะมีอยู่กี่อย่างนะ มารจะมีอยู่ห้าห้ามารนะโยมอาตมาก็จะบอกชื่อให้โยมไว้ก่อนนะ คือหนึ่ง อ่า เทพบุตรมารนี่แหละอาอาตมาบอกโยมในครั้งนี้อาจจะ ไม่ได้เรียงลำดับนะโยมนะ คือเทพบุตรมารมารคือเทวดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็สองขันธมารมารคือขันธ์ห้าซึ่งก็เป็นมารเหมือนกัน แล้วก็สามกิเลสมารมารคือกิเลสแล้วก็สี่ อภิสังขารมาร มารที่ปรุงแต่งอย่างยิ่ง คือบุญและบาปปรุงแต่งให้สัตว์นั้นเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร แล้วก็มารสุดท้ายคือ มัจจุมารโยม มารคือผู้ฆ่าชีวิตของเรา คำว่ามารในนี้แปลว่าผู้ฆ่าหรือว่าผู้ให้ร้ายนั่นเองนะ มารแปลว่าผู้ฆ่าหรือผู้ให้ร้าย ในมารในที่นี้ก็คือว่าเทวปุตตมารโยมมารที่เป็นเทวดา มารที่เป็นเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ ทีนี้ภิกษุเหล่านั้น ได้ตอบว่าดูก่อนพราหมณ์พวกเราย่อมไม่ละผลอันเห็นเองวิ่งไปสู่ผลชั่วคราว แต่เราทั้งหลายละผลชั่วคราววิ่งไปสู่ผลอันเห็นเองผลชั่วคราวในที่นี้ สำหรับความคิดของพระนะโยมก็คือว่ากามเป็นผลชั่วคราวนะ ส่วนผลอันเห็นเองก็ได้แก่มรรคผลนิพพานเป็น เป็นผลถาวรนะโยมคือมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นความดับทุกข์โดยตรง ดูก่อนพราหมณ์เพราะว่ากามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นของชั่วคราว มีทุกข์มากมีความคับแค้นมากโทษในกามทั้งหลายมีมากยิ่ง ธรรมนี้มีผลอันเห็นเอง ให้ผลไม่จำกัดกาลเป็นของควรเรียกกันมาดูควรน้อมมาไว้ในตน อันวิญญูชนทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตน ธรรมที่ภิกษุทั้งหลายแสวงหาเนี่ย ที่ว่า ผู้ปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเองน้อมควรน้อมเข้ามาใส่ใส่ตัวเนี่ยก็หมายถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง อันเป็นหนทางแห่ง อันเป็นความดับทุกข์เป็นหนทางให้เข้าถึงความดับทุกข์ โดยตรงนะเป็นทางให้ออกจาก กามโดยตรงโยม ก็ได้บอกกับ มารอย่างนั้นที่จริงภิกษุยังไม่รู้ว่าเป็นมารนะโยมนะคิดว่าเป็นพราหมณ์มนุษย์ธรรมดานี่แหละ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้แล้วมารผู้มีบาปจึงสั่นศีรษะแลบลิ้น ทำหน้าขมวดเป็นสามรอยจดจ้องไม้เท้าหลีกไป ครั้งนั้นแลภิกษุเหล่านั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ภิกษุเหล่านั้นครั้นนั่งแล้วจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญความเพียรใจตั้งมั่นอยู่ในที่ใกล้พระองค์ณที่นี้พระเจ้าข้า มีพราหมณ์คนหนึ่งมุ่นชฎาใหญ่นุ่งหนังเสือเป็นคนแก่หลังโกงหายใจเสียงดังคลืดคราด ถือไม้เท้าทำด้วยไม้มะเดื่อเข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวกะข้าพระองค์ว่าท่านบรรพชิตผู้เจริญทั้งหลายล้วนแต่เป็นคนหนุ่มกระชุ่มกระชวยมีผมดำประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ยังล้วนแต่ ยังล้วนอยู่ในประถมวัยไม่เบื่อในกามารมณ์ทั้งหลายขอท่านจงบริโภคกามอันเป็นของมนุษย์ อย่าละผลอันเห็นเองวิ่งไปสู่ผลชั่วคราวเลยพระเจ้าข้า เมื่อพราหมณ์ กล่าวอย่างนี้แล้วพวกข้าพระองค์ได้กล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าดูก่อนพราหมณ์พวกเราย่อมไม่ละผลอันเห็นเอง วิ่งไปสู่ผลชั่วคราวแต่พวกเราละผลชั่วคราววิ่งไปสู่ผลอันเห็นเอง ดูก่อนพราหมณ์เพราะกามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นของชั่วคราวมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก โทษในกามทั้งหลายนั้นมาก ยิ่ง ธรรมนี้มีผลอันเห็นเองให้ผลไม่จำกัดกาลเป็นของควรยกมาดูควรน้อมไว้ในตน อันวิญญูชนทั้งหลายพึงรู้เฉพาะตนพระเจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้แล้ว พราหมณ์นั้นสั่นศีรษะแลบลิ้นทำหน้าขมวดเป็นสามรอยจดจ้องไม้เท้าหลีกไป ก็ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังเรื่องที่เกิดขึ้นนะโยมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นั่นมิใช่พราหมณ์นั่นเป็นมารผู้มีบาปมาเพื่อประสงค์จะทำปัญญาจักษุของพวกเธอให้พินาศ อันนี้พระองค์ก็ทรงรู้เลยนะโยมนะเพราะว่าพระองค์ จะทรงรู้รอบทั้งหมดโยมเรียกว่าสมันตะจักษุก็ดีเรียกว่าจักษุคือปัญญาที่รู้รอบหรือว่าสัพพัญญุตญาณของพระองค์ก็ดีย่อมรู้ว่าอะไรคืออะไร แม้แต่ภิกษุเนี่ย ที่เห็นพราหมณ์ มาพูด มาพูดคาถาเหล่านี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นมารปลอมตัวมาเป็นมารแปลงตัวมา ต้องการที่จะมาทำปัญญาของภิกษุทั้งหลายให้เสื่อม ให้คือมาพรรณนาคุณของกาม ให้พระเหล่านี้หันกลับไปเสพกามบริโภคกามเหมือนเดิมนะ แต่ว่าโชคดีที่พระเหล่านี้ท่านไม่เชื่อพราหมณ์โยมแต่พระองค์ทรงรู้ว่าไม่ใช่พราหมณ์เป็นมาร นะเป็นมาร ทีนี้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงภาษิตพระคาถานี้ในเวลานั้นว่า ผู้ใดได้เห็นทุกข์ มีกามเป็นเหตุแล้วไฉนผู้นั้นจะพึงน้อมใจไปในกามเล่า บุคคลผู้ทราบอุปธิว่าเป็นเครื่องข้องอยู่ในโลก แล้วพึงศึกษาเพื่อกำจัดอุปธินั้นเสีย จบโยมนะ อีกสูตรหนึ่งโยม สัมภะละหุสูตรว่าด้วย ภิกษุหลายรูปนะถูกมาร รบกวน ก็เป็นเรื่องที่สองที่อาตมาได้เลือกมาอ่านแล้วก็บรรยาย ให้ญาติโยมได้ฟัง ว่าด้วยตอน เนกขัมมานิสังสกถา อานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะโยมนะญาติโยมฟังแล้วก็นำไปพิจารณาใคร่ครวญถึงบทธรรมะ ในสูตรสูตรนี้ว่าเราจะนำมาปรับใช้ในชีวิตอย่างไรว่า เราจะน้อมจิตไปในเนกขัมมะคือไม่ติดในกาม ได้อย่างไรบุคคลที่ไม่ไม่ติดในกามนี้ก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ประพฤติเบา ประพฤติสงบประพฤติอิสระ อย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟัง รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้ไปเรื่อยๆนะโยมนะสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร